ธงไทยนะครับ เป็นธงของสัญลักษณ์ของสมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเจ้าตากนะครับเมื่อก่อนไม่มี ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยชาวพุทธทั้งโลกทั้งแผ่นดิน ทั้งประเทศไทย ก้าวกับผมนายขันชัยโสภักดิ์ ซึ่งมีหน้าที่ทำดาบและศาสตราวุธบนหลังช้าง ด้วยจิตไม่ตายชาตินี้ได้เกิดมาทำหน้าที่อีกณ สถานที่ทำก็คืออำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปางตรงตลาดทุ่งเกวียน ทำศาสตราวุธ มาทุก ยุคทุกสมัยชาตินี้เกิดมาต้องมาทำหน้าที่ต่ออีกแล้ว ในเมื่อทำแล้วคู่กับช้างไทยเพราะศาสตราวุธบนหลังช้าง ช้างไทยด้วยฤทธิ์โควิด ไม่มีเงินครับ เศรษฐกิจท่องเที่ยวไม่มี นโยบายของช้างต้องการให้ช้าง ออกมีทำกิจกรรมและหาเงินเข้า ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยให้ช้างเพื่อมีรายได้ ด้วยเหตุของผม รักช้าง ด้วยพระผู้ใหญ่หลายท่านรักช้าง นิมนต์พระผู้ใหญ่บอกว่าไม่มีซองนะหลวงพ่อมาช่วยช้างช้างไม่มีเงินหลวงพ่อมาครับเมตตาครับหลวงพ่อจังหวัดลำพูนนะครับหลวงพ่อพระผู้ใหญ่นะครับหลายจังหวัดครับมาครับอย่างที่ ชาวพุทธได้เห็นชาวไทยได้เห็นนะครับที่ว่าพระผู้ใหญ่เมตตาได้มา พอมาแล้วมาทำอะไรครับ มาช่วยช้าง ให้ช้างมีรายได้ มาทำบุญให้ช้างนี่คือปัจจัยด้านนอกด้านในด้านลึกๆนะครับ ให้ช้าง ได้มีพระผู้ใหญ่ได้เมตตาเจริญชัยมงคลคาถาบนหลังช้าง เป็นครั้งแรกของโลกครับ ช้าง มีส่วนร่วมสร้างแผ่นดินให้เราอยู่นะครับคู่กับสมเด็จพระนเรศวรคู่กับชาวไทยทั้งแผ่นดิน ที่มีส่วนร่วม รบ ศึกกับช้างไทย พอได้ร่วมรบศึกกับช้างไทยแล้ว ช้างไทยก็อยากได้บุญเหมือนเรานะครับ มนุษย์ยังอยากได้บุญ เราก็ต้องอยากได้บุญ เราก็เอาบุญเทให้ช้างครับ ใครมีบุญอะไรเท เหมือนท่านได้เห็นนะครับ พระก็ยินดีย้อ ทำเต็มที่เลยแผ่เมตตาให้ช้างเต็มที่ขึ้นหลังช้างถือพระขรรค์ ครองบัลลังก์ขึ้นช้างศึก เป็นครั้งแรกของโลกครับ ด้วยบารมีช้างอีกแล้ว เมื่อก่อนเราได้ร่วมช้าง ศึกกู้แผ่นดิน กับสมเด็จพระนเรศวรสมเด็จแม่จามสมเด็จพระเจ้าตาก ใช้ช้างศึกตีบ้านตีเมือง มาชาตินี้ มาร่วมกับช้างแล้ว ช้างมาช่วยเราได้มารวมพลังพลกันวันนี้อีกอะ พระทุกผู้ใหญ่ทุกสารทิศ มา สาธุชนที่รักช้างที่เคยร่วมกันมาช่วยช้าง ครับสาธุชนทุกท่านไม่มีช้างไทยไม่มีแผ่นดินไทยนะครับไม่มีศาสตราวุธไทยก็ไม่มีแผ่นดินไทยไม่มีท่านนักรบ ทั่วไทย ไม่มีแผ่นดินไทย เห็นช้างที่ไหนเมตตาช้างครับ ช้าง กู้บ้านกู้เมือง สร้างแผ่นดินเหมือนท่านทั้งหลายนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับชาวพุทธ ทั้งโลกชาวไทยทั้งแผ่นดิน ที่เมตตาช้างที่ได้มีส่วนร่วม ก้าวกับผมก็ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์โอ๊กนะได้ที่มาเมตตาถ่ายรายการตลอดกับก็เพื่อช้างไทยขอกราบสวัสดีครับ